เอาละค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับรายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ แล้วเรายังอยู่กับคุณชยพลค่ะ ในประเด็นที่เป็นเทคนิคเคล็ดลับเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับการให้คนที่เราเพิ่งเริ่มรู้จักเนี่ยหรือว่าคนที่เราอยากให้มาเป็นลูกทีมเดียวกันกับเราเนี่ยทานหยงเหิง คุยกันต่อค่ะยังไงแล้วนะคะ สำหรับการให้อันนี้ทานเราต้องไม่งกด้วยใช่ไหมคะถึงจะเอาลูกทีมมาได้
อ๋อ คือ เทคนิคง่ายๆนะครับถ้าเราจะทำขายอะไรหรือว่าทำธุรกิจอะไรเนี่ย
ค่ะ
อย่างถ้าเราจะขายของเนี่ย เราก็ต้องกินของตัวเองก่อนอันดับแรก จะขายลูกชิ้นปิ้งนะฮะเราก็ยืนหน้าร้านแล้วเอาลูกชิ้นปิ้งกินอย่างอร่อยอร่อยเดี๋ยวคนซื้อเต็มฮะ
<chuckles> เราต้องกินเองก่อนให้เขาดู
ทุกธุรกิจครับ
ว่าเรามั่นใจในสินค้าของเรา
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอคนเขาน้ำลายไหลอยากกินเนี่ยเราก็ถึงเทให้เขากินหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะขายของเนี่ยเราต้องรู้ข้อมูลค่อนข้างลึกซึ้ง
ใช่
ยาตัวเนี้ยมี37ชนิด ผมท่องได้หมดทุกชนิด
อืม
แต่บางคนยังไม่รู้เลยมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็จะขายยากนะ
ใช่เวลาเขาถามอะไรเราไม่รู้ข้อมูลมันก็ไม่ได้แค่อ้าวคุณไม่ได้กินนี่คุณไม่ได้ศึกษานี่ก็ไม่ได้สิเขาก็ไม่ซื้อแล้วแค่เนี้ยยังไม่ได้ชิมไม่กล้าชิมด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เหมือนกันฮะเหมือนกันข้อมูลเหมือนกันผมพยายามเปรียบเทียบว่าขายลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ยแต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าทำจากเนื้อหมูจากอะไร
ค่ะ
อุโรบุตะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเราต้องรู้ข้อมูลว่ามันทำยังไงเราทำกับมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ประเภทไหน ค่ะ
ตอนพูดเนี่ยหยงเหิงเนี่ยผมจะบอกว่า ยาของผม
ค่ะ
มีส่วนผสมอะไรบ้าง
อา
แต่ผมไม่เคยบอกว่ายาของเขา
ใช่ เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ครับ
มันคือแบบเหมือนของเราอะต้องคือมาจากใจเราเรากินจริงๆเนี่ยยาของผมผมกินแล้วนู่นนี่นั่นเป็นแบบนี้ดีแบบนี้เป็นชนิดแบบไหนทานแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ทานนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่บางคนยังไม่ได้ทานเลยหรือยังไม่ได้ศึกษาเลยก็ไปบอกให้เขากินแล้วอะลองกินดูสิลองชิมดูสิ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ บางคนบอกตัวเองไม่กล้าทานด้วยซ้ำ
อ้าว
มันก็ขายไม่ได้
ไม่ได้นะคุณผู้ชม
อ่า
อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับการชวน
ครับ
ใครหลายๆคนมาทานหยงเหิงอะไหนข้ามไปข้อแตกต่างบ้างดีกว่าระหว่าง
ครับ
บริษัท Joy and Coin กับการทำธุรกิจกับ อื่นๆในบริษัทอื่นๆนะคะเหมือนขายตรงเหมือนกันนะมีข้อแตกต่างยังไงบ้างคะ
คือ ตอนที่ผมย้ายจากบริษัทนั้นมาทำจอยคอยเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดอยู่อย่างเดียวอะฮะตอนนั้นผมเป็นหนี้อยู่ล้านกว่า
อืม
คือทำยังไงผมจะหลุดหนี้ให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีที่หลุดหนี้เร็วที่สุดของผมก็คือว่า ผมต้อง ทำกับบริษัทที่จ่ายเงินผมพรุ่งนี้ เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทที่จ่ายเงินผม30วันครั้งผมไม่ต้องคุย
ไม่เอาค่ะ
แล้วก็อีกอย่างเนี่ยผมไม่เลือกบริษัทเก่งผมเลือกตัวเองเก่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตัวผมเองเก่งผมอยู่บริษัทไหนก็ได้แต่ผมเลือกจอยแอนด์คอยเพราะว่าเป็นบริษัทของคนไทย 100% ครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ทำแบบ ทำงานหนักมากเอาว่านอน5ชั่วโมง4ชั่วโมง นอนใช่ครับนอนน้อยมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เช้ามาตี 5เนี่ยผมทำงานละเริ่ม list รายชื่อละ ตอนบ่ายตอนเช้าถึงบ่ายโมงเนี่ยผมจะไปเยี่ยมลูกค้าเก่า
ค่ะ
พอบ่ายโมงเนี่ยผมจะเอาลูกค้าใหม่เข้าบริษัทมาคุยกับบอสเพราะตอนนั้นยังไม่มีห้องบรรยายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ทำอย่างเงี้ยทุกวันฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็หัดบรรยายเป็นอะไรเป็นเราก็ไปบรรยาย House Meeting เองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้สร้างความเชื่อมั่นได้เพราะว่าคนไทยเนี่ยติดนิสัยอย่างหนึ่งคือ ต้องเอาใจซื้อกัน
ใช่
เพราะการที่เราไปผมเนี่ยกล้าเข้าหมู่บ้านกล้าไปเข้าหมู่บ้านแล้วไปบรรยายเนี่ย ถ้าจะบอกว่าหลอกลวงต้มตุ๋นนะเขาคงลืมตรงนั้นไปเพราะว่าไม่งั้นเราคงไม่กล้าเข้าไป อย่างเงี้ยนะ
อืม ถูกต้องค่ะอย่างนี้เราก็ต้องแบ่งเวลาของตัวเราเองพอสมควรเลยใช่ไหมคะสำหรับการที่จะแก้หนี้ตัวเองได้เป็นล้านเนี่ยแล้วก็ คือยึดมั่นกับตัวเองว่าต้องทำที่บริษัทนี้แล้วได้เท่านี้เท่านี้คือเหมือนต้องวางเป้าหมายวางจุดมุ่งหมายของตัวเราเองถูกต้องไหมคะ
ถูกครับคืออยากแนะนำเพื่อนๆนิดนึงว่าการเปลี่ยนบริษัทบ่อยๆไม่ใช่ว่าดีนะฮะเพราะมันต้องไปเริ่มใหม่อยู่ตลอด
อืมค่ะ ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก่อนทำงานเนี่ย
่
ผมคุยกับบอส ดร.สมชายเนี่ย ผมสาบานต่อหน้าคุณสมชายเลยว่าถ้าบริษัทจอยคอยยังอยู่ ผมจะอยู่บริษัทและทำบริษัทเดียว
อืม
ให้มันสำเร็จมีค่าเท่ากันไม่ต้องไปนั่งทำย้ายไปก็ย้ายมาย้ายไปย้ายมาจน
มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะคุณชยพลถ้าแบบ
ใช่
มันเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งหาคนใหม่หาเพื่อนร่วมงานใหม่
ต้องเริ่มใหม่ตลอด
เหมือนหาความรู้ใหม่ไปเลยก็ว่าได้
ครับ
เราก็ยึดมั่นบอกกับดรสมชายเลยใช่ไหมคะว่าเราจะทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือจริงๆแล้วการที่เราจะชวนคนเนี่ยมันยากตรงที่ว่า เราอะตัวเราเขามองว่าตัวเราเองเนี่ย ยังไม่รู้จะอยู่ได้สักกี่น้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีตอนที่ผมไปชวนคนหรือว่าแนะนำเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยผมสาบานว่าอยู่จอยคอยยันตาย
ค่ะ อืมเรากล้าสาบานเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ว่ายันตายเลยทีเดียว
ใช่ครับนี่เรื่องจริงฮะเรื่องจริง
ก็ แล้วตอนนี้ชีวิตสุขสบายสมบูรณ์ happy เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัว้ได้ทุกอย่าง
โอ ก็ ครับ
happy มากๆเลยใช่ไหมคะคุณชยพล็
ก หลังจากทำได้3 ปีก็ขึ้นตำแหน่ง
ค่ะ
พอขึ้นตำแหน่งปั๊บก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศรวมทั้งปัจจุบันนี้ก็50-60 ประเทศแล้วครับ
โอ้
แล้วก็ได้มีรายได้รวมๆกันก็10 กว่าล้านบาท
<sighs>
ก็มีรถซื้อบ้านหลังหนึ่งนะครับ4 ล้านกว่า
ค่ะ
แล้วก็ BM คันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ประมาณ3 ล้านฝ่าพร้อมตกแต่ง นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็ประมาณ1.7 ล้านนะฮะแล้วก็มีคอนโดอีกสองที่
โอ๊ยอย่างงี้เรียกว่ารวยรวยมากเลยนะคะ <chuckles> จากแบบคนที่มีรวยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเงินมันจะหมุนไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่คืนทุนสักทีกำไรก็ไม่เยอะสำหรับการทำประดับยนต์
ครับ
แต่ตอนนี้คือมีแต่กำไรกำไร แล้วก็จนรวยมีทรัพย์สมบัติมากมายขนาดนี้ แถมยังมีลูกทีมที่น่ารัก มีครอบครัว Joy and Coin ที่อบอุ่น มีสุขภาพที่แข็งแรง โดยการทานผลิตภัณฑ์ของเราด้วยคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณชยพลได้อะไรเยอะแยะมากมายกับ Joy and Coin เลยถูกต้องไหมคะ
ครับ
คิดว่าได้อะไรจาก Joy and Coin บ้างคะสำหรับชีวิตที่ก้าวเข้ามาสู่มาทำงานร่วมกันครอบครัวเดียวกัน
ผมคิดเลยนะฮะอันนี้เรื่องจริง ก็คือว่าผมคิดว่าเสมอว่าถ้าเกิด อายุ80แล้วผมไม่ตาย
ค่ะ
ผมจะอยู่ยังไง
อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้ามาทำระบบเครือข่ายเนี่ยแล้วมันเป็นมรดกอย่างที่ ดร.สมชายพูดไว้ก็คือว่ารายได้เดือนละ
ค่ะ
4-5 แสนที่ผมได้อยู่เนี่ยมันก็ยังอยู่เนี่ย
อืม
มันก็จะเลี้ยงผมตอนอายุ80ได้ โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงลูกคนที่เลี้ยงผมก็คือทีมงานหรือที่เขาเรียกกันว่าลูกทีม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็เลยจำเป็นต้องรีบเร่งทำเพื่อให้มันสำเร็จ
ค่ะ
เพราะว่า มันทำมันมีเสร็จอ่ะเข้าใจไหมฮะหมายความว่าผมทำ3 ปีเสร็จเลย หมายความว่า3 ปีเนี่ยขึ้น 15,000เลยเนี่ย แล้วไม่ต้องทำอะไรอีก
อืม
มันก็ยังได้ 15,000
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้างั้นผมแนะนำเพื่อนๆสมาชิกว่าถ้าเกิดระบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราน่าจะเร่งทำให้เร็วที่สุด
อืม
เพราะมันมีเสร็จแต่ถ้ามันทำไม่เสร็จก็ไม่ต้องรีบ
ค่ะ อ๋อ คือเราต้องรีบทำแหละ
เพราะมันเสร็จไงฮะ
รีบทำให้เสร็จ
รีบทำให้เสร็จ
ค่ะ แล้วก็ต้องขยันด้วยนะจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนอนวันละ4-5
ใช่ครับใช่ครับต้องขยัน
ชั่วโมงเองเนาะ แล้วตอนนี้ยังนอนแบบนั้นอยู่ไหมคะ
ใช่ครับ โอ้โห
<chuckles>
ตอนนี้พูดถึงจริงๆนะฮะตอนนี้โดยตำแหน่งโดยรายได้เนี่ยผมแทบหยุดได้แล้วก็คือว่า
อ๋อ
แทนที่ผมมรดกเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าตายแล้วค่อยได้นะฮะ ของเราเนี่ยจันจอยคอยเนี่ยเราไม่ต้องรอตายหรอกครับ
เราได้เลย
คุณทำสัก 5-6 ปีพอขึ้นตำแหน่งสูงเนี่ย
ค่ะ
คุณก็เที่ยวไปได้ไหมฮะเดินไปเดินมาได้500,000ประมาณนั้น
อืม
ทำงานทั้งวันได้ 5,000
มีจริงนะคะ เดินไปเดินมาได้ 500,000 คุณชยพลมีจริงนะคะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเราแบบมาพูดกันเล่นๆมันไม่ใช่
ใช่
เราอยากจะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้เบื้องลึกอ่ะแบบมาแชร์ประสบการณ์บางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมอ่ะเขาขนาดอายุขนาดนี้แล้วแต่แบบยังมีเงินมาโดยที่แบบสบายมากๆเลยอยู่บ้านเฉยๆบางคนบางทีก็เล่นเน็ตเล่นคอมโทรศัพท์มือถืออะไรก็ว่าไปแต่เงินเนี่ยไหลหมุนเวียนตลอดเวลาเลยอ่ะ
ครับ
วางเป้าหมายในอนาคตยังไงคะกับ Joy and Coin
คือจอยคอยเนี่ยผมว่าถ้า โดยวิสัยทัศน์ของท่านประธานนะครับ ผมคิดว่าบริษัทจอยคอยเนี่ยมันเพิ่งสตาร์ท คือ 12 ปีเข้าปีที่ 13 เนี่ยมันแค่เพิ่งเริ่ม บริษัทยักษ์ใหญ่ที่อเมริกาเนี่ยครบรอบ 20-30 ปีไปแล้ว แต่ของเราเนี่ยเพิ่งเริ่ม
อืม ค่ะ
เพราะเนี่ยถ้า AEC เข้ามาเนี่ยนะฮะหรืออีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะแตกออกไปจาก AEC อีก 10 กว่าประเทศ
อ
นะครับเพืราะตอนนี้ก็แตกออกไป
ม
4-5 ประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านสนใจสมัครหรือว่าจะทำงาน กับทีม Number One ผมกับนายจอห์นคอยเนี่ย ผม แนะนำว่าท่านเพิ่งเริ่มฮะ
อืม
บริษัทเราเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
นะครับท่านยังไม่ใช่คนสุดท้ายครับยังเป็นคนต้นๆอยู่ครับ
ค่ะ
นะครับ
และคิดดูอนาคตจะถึงขนาดไหน คุณชยพลว่าไหมคะ
โอ้โห
คือเหมือนขนาดตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปจุดหนึ่งแล้วนะแต่คุณชยพลบอกเพิ่งเริ่มอะ
คือ ครับ เพิ่งเริ่มครับเพราะว่า ทีมงานผมเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มสมัครกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงผมเป็นอะไรไปหรือว่าอายุ 80เนี่ยคนใหม่ๆเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ขายตรงเนี่ยตอนนี้จะเรียนเพื่อนๆสมาชิกว่า
เข้ามาเรื่อยๆ
มหาวิทยาลัยศรีปทุมตอนนี้เขามีการตลาดขายตรง ตอนนี้เรียนอยู่ปี
อืม ค่ะ
3อีก2 ปีก็จะจบออกมาประมาณ100,000 กว่าคนนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านสนใจสมัครไว้ก่อนเด็กพวกนี้อีกหน่อยเด็กพวกนี้ก็จะมาทำขายตรงกับเรา
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีความรู้ที่เรียนในมหาวิทยาลัยไปด้วย
เขามีความรู้ เลยฮะเขามีความรู้จบปริญญาตรีมาเลยมันก็ได้เปรียบื
อ ม เชื่อว่าธุรกิจการขายตรงเนี่ยต้องไปได้ไกลอย่างแน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะที่มีข้อสงสัยอะไรต่างๆนอกเหนือจากที่เราคุยกันนี้นะสามารถโทรเข้ามานะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะสำหรับเบอร์ตรงเลยสายตรงของคุณชยพลเลยค่ะคุณผู้ชมที่เบอร์ 0945364595 ค่ะ 0945364595 ค่ะยินดีใช่ไหมคุณชยพลที่จะตอบคำถามคุณผู้ชม
ยินดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะฝากอะไรสักนิดก่อนหมดเวลาค่ะ
ก็ ถ้าสนใจร่วมทีมกับผมนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ number one นะครับ jcthailand.com มีรายละเอียดอยู่ที่นั่นหรือว่าโทรศัพท์ นะครับเข้ามาคุยกับผมตรงๆได้นะครับสอบถามรายละเอียดได้ มาศึกษางานก่อนได้นะครับที่สำนักงานใหญ่ที่ รัตนาธิเบศรครับผม
ค่ะอยากให้คุณนะคะก้าวเดินตามรอยของคุณชยพลนะคะ
ครับ
ก้าวไปประสบความสำเร็จเดินไปพร้อมๆกันนะคะหาจุดเป้าหมายของตัวเองให้ได้ดีแล้วทำจุดนั้นให้สำเร็จให้ได้อย่างเช่นคุณชยพลแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณชยพลมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้และประสบการณ์ดีๆให้พวกเราค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกๆวันอังคารนะคะ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะคะเป็นรายการสดค่ะและเวลาดีแบบนี้นะคะสำหรับวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะทางช่อง JCTV ค่ะกล่อง PSI นะคะช่อง 112 ค่ะสำหรับ GMMZ ค่ะช่อง 231 ค่ะหรือ www นะคะ jctvthai.com ค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเวลาเจาะลึกความสำเร็จของเราได้หมดลงแล้วค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ